ดีค่ะมาพบกับเราคือคิด Channel นะคะ วันนี้น้องโพจะมารีวิวน้ำผึ้งค่ะ
น้ำผึ้งมาจากที่ไหนคะ
น้ำผึ้งมาจาก
ที่สถานีนะ
สถานีนะ
รสชาติเป็นยังไงคะ
อืมหวานค่ะ
หวานหอมด้วย
ชอบค่ะ
อ๋อ แล้วน้องโฟรู้ไหมคะว่าน้ำผึ้งที่เนี่ยเขาผลิตมาจากสวน
ไม่รู้ค่ะ
ผลิตจากสวนของเขาเองลูกเป็นออร์แกนิกด้วย
มีเบอร์โทรตรงนี้ด้วยนะคะ
ไหนคะไหนขอคุณแม่ดูใกล้ๆสิคะ
ศูนย์แปดเก้าเจ็ดหนึ่งศูนย์สามแปดสองศูนย์
ค่ะ โทรสั่งได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มีบริการส่งถึงที่ด้วย
ใช่ค่ะ โทรได้เลยนะคะ
ค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย